ถ้าจะบอกว่าใครขโมยซีนที่สุดในงาน Met Gala ปีนี้นะคะ ก็คงต้องยกให้กับนักร้องขายของเก่งค่ะริฮันน่านั่นเองนะคะที่มาในชุดสูทสีดำสุดโก้ แล้วก็เผยให้เห็นข่าวดีค่ะ ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่ สาม อยู่นะคะ ซึ่งงานนี้นักร้องดังก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ควงคู่มากับสามีนะคะเอแซปร็อกกี้ค่ะ ปีนี้พ่วงตำแหน่งนะคะประธานร่วมการจัดงานด้วย ส่วนอีกคนนะคะที่ทางบรรณาธิการนิตยสารแฟชั่นยกให้เป็นดาวเด่นขาประจำคือนักแสดงสาวเซนดายาค่ะ ก็มาในชุดสูทสีขาวแม้จะดูเรียบแต่ก็หรูอย่างมีสไตล์นะคะ ภายในงานยังมีคนดังอีกมากมายค่ะ คุณแม่มาดอนน่านะคะแรปเปอร์ตัวแม่คาร์ดีบีนักร้องสาวมาแรงซาบีนาคาร์เพนเตอร์ รวมถึงแน่นอนที่เราโอ้โหคือหากันเป็นพิเศษก็คือ แบล็คพิงค์ นั่นเองค่ะสามสาวเจนนี่โรเซ่และลิซ่านะคะ งาน Met Gala ในปีนี้ค่ะมีเหล่าคนบันเทิงและเซเลบจากหลากหลายสาขาอาชีพมาร่วมงานเช่นเคย ซึ่งแต่ละคนนะคะเรียกว่าจัดเต็มตาม dress code ของงานคือ Tailor for You ค่ะ ซึ่งเน้นไปที่ชุดสูทนะคะเครื่องแต่งกายบุรุษตามคอนเซปต์การเฉลิมฉลองการแต่งกายของคนผิวดำค่ะ นอกจากแฟชั่นสุดอลังการแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่มาคู่กับงาน Met Gala ก็คือนิทรรศการศิลปะค่ะ ซึ่งในปีนี้ก็จัดขึ้นในธีม Superfly Tailoring Black Style นะคะ โดยจะพาไปสำรวจวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของคนผิวดำกว่า สามร้อย ปีที่ผ่านมา ซึ่งก็มีทั้งเครื่องแต่งกายเครื่องประดับนะคะภาพวาดภาพถ่ายและงานศิลปะต่างๆ มาจัดแสดงค่ะ งาน Met Gala จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ โดยมีเป้าหมายเพื่อระดมทุนให้กับสถาบันเครื่องแต่งกายหรือ Costume Institute ของสถาบันนะของพิพิธภัณฑ์ค่ะ The Metropolitan Museum of Art นั่นเองค่ะ